7.65ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่
<laughs> นี่มัน M16 นี่ป่ะ
ตัวนี้เป็นปืนกระสุนของพวกนี้เป็นตระกูล กระสุนพวกนี้เป็นปืนเกี่ยวกับพวกล่าสัตว์สมัยก่อน
โอ้โหเนี่ยป่ะ
ตัวนี้เป็น7 มม.
ฮะ7 มม.
ใช่
โหนี่มัน
โน้ตเป็นปืนล่าสัตว์
ไรเฟิลนะป่ะ
ใช่
โอ้โห
เนี่ยตัวเนี้ยคือไรเฟิล7 มม.
7 มม.ป่ะ
ใช่
โอ้7 มม.นี่มัน
caliber มัน7 มม. ไง
ครับ อืม ตัวนี้ ปืนยานี่ โอ้สวย
ตัวนี้มันเป็นยี่ห้อบราวนิ่งนะ
บราวนิ่งเหรอป่ะ
บราวนิ่งใช่
เแต่พวกซีแซดป่ะ
<laughs> ให้เป็น GZ มันรุ่นใหม่นี่วุฒิยังไม่เกิดเลยผมยังไม่เกิดเลยเนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อตัวนี้แบบปืน
ปืนล่าสัตว์เลย
ครับ
เดี๋ยวผมจะดูฝั่งนู้นสิผมเพิ่งได้มาเหมือนกันเนี่ย
โอ้โห กล้องน่าจะแพงนะป่ะ
กล้องเรียวโพแพง ผมจะดูเขา caliber มัน7อะไร
อืม โอ้สวยเนียนๆเลยอะ รูปๆหน่อย
ตัวนี้บราวนิ่ง
ครับ
ตัวนี้มัน made in เยอรมนี
ครับไม่
สมัยก่อนเนี่ยเขา ตัวนี้มันแบบพุ่งซุ่มยิงอะ
อ๋อ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยปืนพวกนี้เขามาเป็นปืนล่าสัตว์หมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดูเอง
อือหือ
พรุ่งนี้ผมจะมาให้ผมเพิ่งได้มาวันนี้วุฒิมาพอดีเลยโชว์วุฒิท่านหน่อย
โอ้โหไม่เห็นเลยเนี่ยแวบ
เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้มันมี สองไซส์คือ
ๆครับ
ตัวลำกล้องเนี่ย
อ่า
26
26ป่ะ
กับลำกล้อง26มันจะยาวมาอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้มันอยู่ที่19หรือ18เนี่ย
ตัวเนี้ยป่ะ
อย่างเงี้ย ที่26เนี่ยเพราะว่าคนชอบลำกล้องยาวๆมันแม่น
อ๋อจะแม่นกว่า
แต่ตัวนี้พกกระทัดรัดกว่า
โอ้นี่ผมว่ามันยาวนะป่ะ ทู จะ26ยาวกว่านี่
ยาวกว่านี้
ไม้ยังสวยอยู่
สวย
อืม
ผมดู caliber ไม่เจอว่ามันใช้7คือมันพูด7 มม.เนี่ยมันมีหลายหลายอันคือบางอันเนี่ยมันเป็น7 7
โอ้ นี่ไง เท่มาเนี่ย โอ้ ป๋า7 มมถือว่ารุนแรงไหมป๋า
ไม่
เป็นปืนล่าสัตว์ปกติ
ปืนล่าสัตว์ปกติ
แต่ลูกมันเบลอเลยป๋าเหมือนM16เลยอะ
มันมีลูกใหญ่กว่านี้อีกดูลูกข้างบนหนูนะ
อ๋อ โอเคโอเค
มันมีลูกที่มันใหญ่กว่านี้เยอะ
ครับ ได้ได้
ลูก7 มม.ถ้ามี7 มม. 7 มม. 06หรืออะไรเนี่ยมันก็จะกว้างใหญ่
โอ้ตัวนี้
นี่ผมวันนี้ผมเพิ่งได้มานะเพิ่งได้มาเสร็จแล้วก็
เนียนๆเลย
พอดีวุฒิมาตอนคืนเลย
อืม ทำไมเนียนเงี้ยป๋า
คน ที่ชอบไรเฟิลน่ะ สอบถามได้นะสอบถามได้นะ
ต้องมีตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
อ๋อครับ
มีหลาย caliber มี ลูกเหมือนกับลูกอ่ะ เหมือนลูกปืนเห็นไหม
มันมีเยอะไหมขนาดนะ
ลูกปืนมีหลายขนาดนะปืนมันก็มีตามลูกปืนใช่ไหม
อ๋อครับ โอ้ตัวนี้เบลนิ่งด้วย
แต่นี่มันตัวหนึ่งที่คนหาอยู่
ตัวนี้ป่ะ
ใช่
อ๋อถ้าCZเนี่ยคือรุ่นใหม่ๆละ
ที่พวกนี้รุ่นใหม่
อันนี้คือรุ่นเก่าๆสมัยอ๋อ
นี่บาวนิ่งตัวนี้เยอรมัน
อ๋อเยอรมันนะฮะตัวนี้ อืมสวยป่ะ
ขนาดกล้องเดียวโปรกล้อง40,000 กว่าเลย
ป่ะเปิดดูขอดูหน่อยขอชมหน่อยกล้อง40,000เป็นยังไง ไม่ใช่4,000นะป่ะ40,000นะ โอ้ยโยนี่ไงล่ะ โอ้ยนี่ สวยป่ะ
นี่ผมมี2ตัว
ครับ หมายถึงกล้องหรือป่ะ
ใช่
โอ้กล้องปืน หมายถึงว่า ในชุดมี2ตัวเลย
ไม่ เห็นไหม
ล้อเล่นล้อเล่น
เห็นไหม
อ๋อ จะบอกว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะป๋า
ไม่อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ 4-5 หมื่นกว่าตัวนี้เริ่มต้นเลย20,000 กว่า
โอ้ยกล้องปืนติดเลย
พวกปืนยาวใช่
ไรเฟิลนะ
คือว่ากล้องพวกนี้เอามาติดปืนไรเฟิลน่ะถึงจะเอาอยู่แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีใช้
ครับ อ่ะ
ไปซื้อกล้อง 3-4 พัน 5-6 พัน 10,000เนี่ย
ครับ
ยิงมันถอยตีตาแตกมา
อ๋อพวกนี้มันมีระบบอ๋อ
ขายึดก็ยังต้องใช้ขาดีๆต้องขาแพงอีก
ครับ
ขาชุน6,000 บาท
โอ้โหป่า
ใช่ไหม
แต่ว่าพวกก่อนป่าก็เล่นปืนพวกนี้เนาะใช่ไหม
คือ สมัยก่อนเนี่ยร้านเราเนี่ยขึ้นชื่อว่าร้านปืนสนั่นภัยเนี่ย
อ่า
คือจะ เริ่มแรกคือ
พวกนี้ใช่ไหมป่า
ไรเฟิลใครจะมาได้อยากไรเฟิลเนี่ยมาเลย
<laughs> ขึ้นชื่อเลยนะ
ปืนกระบอกเนี้ยถ้าเกิดพี่ฉัตรชัยคือ
อ่า
พี่ พนมเทียน
ครับ
อยู่นะ
ครับ
แกต้องมาขอ
เนี่ยนะ
ทำหนังสือ
โอ้โห
เกิดทันป่ะพนมเทียน
อือหือ เกิดเป็นทันเนี่ยผมอืม
<laughs>
อ๋อแต่ว่า ร้านป่าสมัยก่อนก็ขึ้นชื่อพวก
พวกไรเฟิลอย่างเดียว
ไรเฟิลแน่นอน
ใช่ใช่
อ๋อผมว่าทัน
ใช่ใช่
ที่ตั้งนี่ใช่ไหม
เรียง
เรียงเรียงตั้งอยู่บริเวณนี้นะเรียงเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผมมาทันอยู่ตอนนั้น
ใช่ใช่
เยอะเลยอ่ะ
อันนี้ก็ เก็บไว้
นี่ครับ
ข้างบนบ้านไม่ค่อยมาโชว์เพราะว่าเราไม่มีตู้โชว์
ครับอ
นะ
ื
เก็บไม่ได้ไม่ยิงหรอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้กระสุนแพง
ม
กระสุนนัดหนึ่งอย่างเงี้ยกระสุนนัดหนึ่ง
เท่าไหร่ป่ะ
120
นัดละนะ
นี่ ยังเบา นะถ้าไปเจอ30
อ่า
06ใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะนัดหนึ่งตั้ง
โอ้
200 300แปลกๆเงี้ย
นัดหนึ่งอะนะป่ะ
เจอ458นัดขนาดเนี้ย นัดหนึ่ง 500 กว่า
อ่า 8 โอ
ยิงทีก็
้
ชามก๋วยเตี๋ยวแตก
อือหือ
แต่คนก็ยังซื้อนะซื้อไปยิงเพราะว่า ชอบ
อืมครับ
ช่วยไม่ได้เรื่องชอบเนี่ยช่วยไม่ได้จริงๆใช่ฟังเสียง
วันนี้ผมเห็นผมชอบเลยป่าเนี่ย ป่าลองสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหม
ฟังเสียง
สาธิตให้ดูหน่อยได้ป่ะป่า โหแรงอะเนี่ย
<laughs>
อ๋อเมื่อกี้มันขึ้น
ใช่คือแล้วนี่มาก็
อืม
คือพวกเนี้ย
ยังไงป่ายังไง
เขาจะขึ้นโดยอันนี้โดยขึ้น
อ่า
แล้วก็ลูกหยอด
ครับ
ทีละนัด
ครับ
เขาไม่มี magazine เนี่ยเขาไม่มีหรือเขาอาจจะมี magazine อย่างเงี้ยอยู่แถวเนี้ย
อ่า
ใส่ได้ประมาณหยอดลงไปสัก3
อืม
เม็ดเนี่ยเขาหยอดลงไปในนี้จะเก็บได้3 เม็ด
ครับ
3 นัด
อ๋อสมัยก่อนเป็นงั้น
3 นัด
อ๋อเป็น
พอปั้ง ก็ต้องดึง
อ่า
ตรงนี้คึบดึงปึ้งไอ้สะดีดปอกออก ใช่ไหม
อ๋อ
ไปดูหนังเรื่อง Shooter
อ๋อแล้วก็เอาลูกใหม่ใส่ค่ะอืม
เหมือนกัน ลูกมันจะอยู่นั้น3 ลูก ยิงปั้งกระเด็นออกปั้งกระเด็นออกได้ภาษาลูกใหม่ก็ใส่ดึงมาก็ใส่1 2 3
ครับ โหนี่ขนาด กล้องมัน40,000แล้วป่ะตัวมันไม่
เฉพาะกล้อง
<laughs> ไปไกลอะเนี่ย โอ้โห
ยิงไม้อย่างนี้เลยเยอรมัน ตัวนี้เยอรมันแท้
นะครับ
มีทะเบียน มีทะเบียนใช่ไหมสมัยก่อนตอบทะเบียนอย่างนี้
อ่ะทะเบียนเรียบร้อยนะครับ
ใช่ไหมตอบ
ทะเบียนที่ด้ามเลยนะ
ใช่
อืม อู้แต่งานก็ดีมากว่ะ
โอ้โห
ชอบอ่ะชอบชอบชอบ
คือสมัยเนี้ย
อืม
พวกไรเฟิลอะไรเนี่ย มันจะ <coughs> ใส่
ครับ
ไอ้โครงพวกนี้เป็นโพลิเมอร์
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม ครับ สมัยนี้ป่ะนะอ๋อ
ใช่ เป็นโครงโพลิเมอร์ไง
มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะป่ะนะ ต้องเป็นตรงนี้แหละ แต่มันสวยอ่ะตอนเนี้ย
เนี่ยวุฒิเขาจะไปไว้ที่บ้านตัว
ไอ้
เดี๋ยวให้เมียยิงตอนวุฒิหนีไปเที่ยว
ตัวนี้ก็ แรงกว่า222เยอะหลายขุมอะ
โอ้ย
ลูกคนละเบอร์เลย
เออ <coughs> ตัวนี้
อืม
<coughs> ตัวนี้ลูกเนี่ยใกล้ๆ <coughs> 308คือถ้ามัน7ถ้าเขียนถ้ามีเขียนแถวๆนี้ที่ผมหาไม่เจอเนี่ย
อ่า ครับ
<coughs> ถ้าเขียนเป็น708เนี่ย
ครับ
ลักษณะกระสุนเท่ากันกับ308ปัจจุบัน
อ๋อ เท่ากันเลย
<coughs> ถ้า7ธรรมดาอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าลูก7จนธรรมดาเนี่ยอาจจะ <coughs> ใกล้เคียงเล็กเล็กกันหน่อย
อืม
แต่อันเนี้ย ผมไม่ค่อยแม่นนะพวกไรเฟิลเนี่ย
ครับ
แต่ว่า สิ่งที่รู้มาจ
อืม
ากพ่อเนี่ย
ครับ
ก็จะรู้ว่า พวกนี้มันคุณยืนยิงไม่ได้
อ๋อยืนยิงแบบประทับป่าไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้คุณต้องหาอะไรพาดยืนยิงพาดต้นไม้หรืออะไรเงี้ย ต้องพาดหรือนอนหมอบวางมีไม้วาง
หรือมีขามัน
ถูก แต่พวกนี้มันเป็นปืนล่าสัตว์เนี่ยเขาไม่เอาขาอยู่แล้วมันเกะกะ
อ๋อ ทำไมขายแล้วนะป่านะ
แล้วตัวนี้ก็ทัดรัด
กำลังเหมาะ
หมายว่าคุณ สามารถจะ เข้าป่าได้เลยถูกไหม
อ่า โอ้โห สมมติป๋า มารู้ถามได้ทำได้ป่ะนะ
ได้ได้
สมมติว่าอย่างเงี้ยมันราคามันประมาณเท่าไหร่ป่ะอ่า คร่าวๆ
สะสมใช่ไหม
คร่าวๆได้คร่าวๆได้
สะสมน่าอยู่ประมาณทัก 90,000
ลงกล้องมาบ่าลงกล้อง
รวมเนี่ยทั้งชุดเนี่ย
ทั้งชุดนี้เลยปะ
ใช่ใช่ ทั้งนี้แล้วก็ กระสุน แถมสัก20 นัดนะ
นั้นละ120นะ
ประมาณนั้น
โอ้แล้วเวลาขอขนาดเท่าไหร่ป่ะ หรือเจ็ด
พวกนี้จะขอขนาด7 มม.เลย
เจ็ดมอไปเลย
เป็นปืนไรเฟิลเลย ต้องมีบัตรสนามต้องมีอะไรเหมือนกับ.45
ครับ
เป็นพวกนี้ต้องขอเป็นการกีฬานะ
อ๋อ
ไม่ได้ขอเป็นเพื่อรักษาทรัพย์สิน
อ๋อ ครับ
ต้องเป็นการกีฬา
อืมไม่
ส่วนมากพวกนี้คนเขาที่เขามีปืนอย่างนี้เขาไม่ได้ยิงแล้วล่ะเขาก็มาแขวน
อืม อ๋อแขวนนะป่ะ
โชว์
เริ่ม
เท่กันเยอะ วางบนเขาควางอะไรเงี้ย
อืม แต่มันละเอียดมากเลยป่ะ
สวย
เออสวยนะ
คุณดูดิจับเกือบเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวดูลายนี่เห็นไหม
อืม
จับแล้วยิบเลยไหม
อืม
คือปืนงานฝีมือ
ครับ
คือพวกนี้จับปืนเนี่ย
ครับ
เราจับตรงนี้เรารู้เลยว่า ตรงเนี้ย
อ่า รู้เลยป่ะนะ
รู้เลยว่าโอ้โหอันนี้แม่งเยี่ยมไป
ละเอียดยิบ
ละเอียดยิบใช่ไหม
อืม ครับ ก็ประมาณนี้ป่ะนะ
มาประมาณนี้แหละ
เออ หายากด้วยนะ
ถ้ามีแบบที่มันมีเยอะไง
อืม
สมัยนี้223มันราคาเริ่มต้นได้ถึง 80,000 กว่าเลย
ครับ
ใช่ป่ะ ลูก23ก็ลูก
นี่นะ
ไม่ลูกเล็กเล็กเล็ก
ลูกเล็กกับป่ะ
เล็กนิดเดียว อันนี้ไม่มีเลย
อืมสวยอันเนี้ย
นะหาคาลิเบอร์ไม่เจอ
โอ้โหตัวนี้แบบหายาก
ไม่ต้องจับ ดูเดี๋ยวมองแล้วมันเงี้ยไหมมันแวบเลยนะ
โอ
มีรอง้แก้มเลย
ดูก็รู้แล้วป๋าแบบ ถ้าป๋าบอกปืนเนี่ย ผมยังไม่เกิดถึงว่ามันนานมากตัวนี้นะ นานมากแต่ว่าเหล็กตั้งอย่างดีอ่ะ
เจ้าของรักษาดี
โหแบบเหมือนปืนใหม่เลยอะผมบอก
วันนี้ยิงได้ประมาณสัก อาจจะถึง800เมตรอ่ะ
ตัวเนี้ยป๋า อืม บราวนิ่งบราวนิ่ง
ใช่
อืมเนี่ยนะ โห หัวมันเนี่ยขอจับเลยมา โหลูกมันอ้วนมากเลยนะ
เนี่ยมันใส่อย่างนี้เห็นไหม
อ่า
เห็นไหม ดึงนี้ขึ้นมาปั๊บเอานี่ทิ้งลงไป
อ่าครับ
ลูกหนึ่ง
อืม
ลูกหนึ่งพอคุณปิดนี่ปุ๊บใช่ไหมก็ดันเข้าลำเพลิง1 เม็ดใช่ไหม
ครับ ครับ
ไอ้ลูกสองก็อยู่ตรงนี้
อ่า
ใช่ไห
อ่า
มันอยู่นี่อีกสองลูก พอยิงปั้งพอดึงนี่ออกปั๊บไอ้ตรงเนี้ยปลอกมันก็กระเด็นดุดออกไป
อืม
ไอ้ลูกสองก็ขึ้นมาเหมือนกับปืน
อ๋อมันใส่คล้ายๆแม็กได้ใช่ไหมป๋าอ๋ออย่างนั้นนี่เอง
สั้นอ่ะ ใช่ใช่ มันใส่ทั้งลูกเนี่ยสามเม็ดสามลูก
เสร็จไปเลยเหมือนปืนสงครามโลกอ่ะอ่า
ใส่ไปเลย กดเนี่ยกดใส่ไปเลยกดใส่หัวไปเลยตึกตึกตึกมันจะมี เบ้ารออย่างนี้
อ๋อครับ โอ้ย จริง จริงๆคือ จะบอกว่าป๋ามีตักมีเงินก็อาจจะหาซื้อไม่ได้ใช่ไหมป๋า เพราะว่ามัน
คือคุณไม่รู้แหล่งซื้ออย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็
ครับ
ขั้นตอนในการซื้อค่อนข้างจะยุ่งอ่ะพวกเนี้ย
มันมีเรื่องหลายเรื่องนะป๋านะ
ใช่ใช่ใช่
ทีมงานตัวนี้มีกล้องด้วยนะ
ใช่ใช่
ถ้าป๋าการันตีว่ากล้องเยอะรุ่นนี้มัน
กล้องแพงเรียวโปรแพง
ยี่ห้อนี้มันแพงไง เออแพงอยู่แล้วก็
ขึ้นชื่อเรียวโปรกล้องแพงอย่างนั้นเพราะกล้องพวกนี้มันเป็นกล้องที่ มองแม้กระทั่งเห็นแม้กระทั่งขนลูกตา
ตัวนี้ป่ะ
ใช่เพราะมันใสมากมัน แรงมันเยอะไง
โหตัวนี้สุดยอด อืมชอบแล้วเนี่ย อืม
โหชอบอีกแล้ว
<laughs>
คุณแบกหรือยังคุณลองแบกหรือยัง
ยังป่ะ
เอาเดี๋ยวคุณลองแบกดูก่อนเดี๋ยวคุณจะมาชอบเชิบอะไรกัน
อ๋อครับครับครับ
อืม
อืมกลัวทำกล้องมันเสียป่ะ
คุณจะไปดูกล้องคุณนี่คุณแค่ยกปืนขึ้นไปก่อน โอ
โอ้
้
เดี๋ยวป่ะก็นะ
ยตายแล้ววุฒ
โอ้โห
โอ้โห วุฒแน่งโคตรนี่เลยไอ้ฮัทเลยฮัท
โอ้
โอ้ย
ยังไงป๋า
โอ้โห
ใช้ได้ไหม
เราถ่ายรูปวุฒกัน
โอ้ ก็สวย ถ่ายไม่หมดนะกล้องผมเนี่ยมันยาวไง โอ้แต่ดูจากสภาพอ่ะ เนียนๆเลยอ่ะ
เขาจับเขาชอบมากเลยผมชอบเนี่ย
โอ้
ถ้าป๋า ไม่บอกผมว่าป๋าจะหา375ให้ผมนะ
อ่า
ผมอาจจะเอาตัวนี้เดี๋ยวผมไป ปรึกษาเมียกัน
เอาละวะ
ทุกคนปรึกษาเมียหมดเลย
อืมตรงนี้ต้องรีบไปปรึกษาเมีย
โอ้ เออทำไมทุกคนปรึกษาเมียหมดเลย
อืม ลองดูนะครับนี่ลองดูฮะนี่
ไม่ลองดูลองให้รู้
ไม่รู้อ่าน
ให้ รู้ไว้ว่า มันมีปืน
โอ้
แบบนี้คือปืนอย่างนี้คือไรเฟิล
ไรเฟิล
ไม่ใช่.22ไม่ใช่ลูกกด ใช่ป่ะ ลูกกดนะลูก
อ๋อ
แค่นี้
ครับนี่คือไรเฟิลเลยนะ
นี่ปืนไรเฟิลพวกนี้ยิงล่าสัตว์
ครับ
คือเรามาถึงเราเดี๋ยวเราจะพยายามหาแปลกๆแนวคราวก่อนนี้ รุ่นมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับลูกซองจำได้ไหมลูกซองที่เราเคยทำคลิปไปนะ
อ่านั่นแหละ จำได้ป๋าเป็นไง
ไอ้ลูกซองอะซองแฝด
ครับ
แต่ลูกซองแฝดว่า จะมากกว่าแต่ตัวนี้จะมาหลังๆ
มากกว่า หลังๆนะ
แต่พวกนี้มันจะเป็นปืน ล่าสัตว์เหมือนลูกซองแล้วก็ล่าสัตว์
ครับ โอ้สุดยอดป๋า ขอบคุณมากเลยวันนี้
รุดมองไม่เห็นเลยนะว่ามันคืออะไร
อืม เนียนมากเลยป๋าเนี่ย <laughs> อืม
ผมกลัวจริงกลัวว่าชอบแม่ยุ่ง
เดี๋ยวชอบ
ยุ่งเลย
จะสอบถามข้อมูลป๋าตามเบอร์ด้านล่างได้นะครับ
ได้ได้ได้
โอเคป๋าขอบคุณครับวันนี้
ได้ ครับ
ครับสวัสดีครับ